จีนเริ่มแล้ว IM Motor เปิดตัว EV ใช้แบตเตอรี่ Solid State วิ่งได้ไกลมากกว่า 1,000 กิโลเมตรต่อชาร์จ สายวิ่งไกลๆ โดนใจแน่นอน ย้อนกลับไปเมื่อช่วงงาน Motor Expo 2023 เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา หากยังพอจำกันได้ ผมได้เคยพาพรีวิวรถยนต์ไฟฟ้าหนึ่งรุ่นในเครือของ SAIC ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ MG ไปแล้ว โดยในงานดังกล่าวนั้น MG ประเทศไทย ได้นำ IM LS6 เข้ามาเผยโฉมในประเทศไทยของเราด้วย และเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ได้รับความสนใจอย่างมากในตอนนั้น ล่าสุดในฝั่งของประเทศจีน IM Motor ได้เปิดตัวพร้อมกับเปิดรับคำสั่งซื้อล่วงหน้าสำหรับซีดานไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดของค่าย อย่าง IM L6 ที่สำคัญตัวรถมาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบกึ่ง Solid State ที่จะสามารถพารถไปได้ไกลมากกว่า 1,000 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง สำหรับการเปิดตัวของ IM L6 นั้นจะแบ่งออกเป็น 3 รุ่นย่อย ซึ่งประกอบไปด้วย IM L6 Max Standard Edition ราคาไม่เกิน 230,000 หยวน หรือประมาณไม่เกิน 1.2 ล้านบาท IM L6 Max Performance Edition ราคาไม่เกิน 299,900 หยวน หรือประมาณ 1.5 ล้านบาท และ IM L6 Max Lightyear Edition ราคาไม่เกิน 330,000 หยวน หรือประมาณไม่เกิน 1.7 ล้านบาท สำหรับในรุ่น L6 Max และ Performance นั้น จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนธรรมดา โดยจะมาพร้อมกับความจุ 90 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกล 700 กิโลเมตรต่อชาร์จ และแบตเตอรี่ความจุ 100 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะเดินทางได้ไกลสูงสุด 770 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ขณะที่รุ่นท็อปสุดอย่าง IM L6 Max Lightyear Edition นั้น จะมาพร้อมกับชุดแบตเตอรี่ใหม่ที่เป็นแบบกึ่ง Solid State ขนาดความจุ 130 กิโลวัตต์ชั่วโมง ทำงานบนแพลตฟอร์มแรงดัน 900 โวลต์ สามารถพารถไปได้ไกลมากกว่า 1,000 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน CLTC ของประเทศจีน ในส่วนของระบบรีชาร์จพลังงานนั้น เฉพาะในรุ่น L6 Max Lightyear Edition สามารถรองรับการชาร์จไฟกับสถานีชาร์จความเร็วสูง 400 กิโลวัตต์ ซึ่งสามารถให้ระยะเดินทาง 400 กิโลเมตรด้วยการชาร์จไฟเพียง 12 นาทีเท่านั้น สำหรับความโดดเด่นอื่นๆของ IM L6 นั้น ตัวรถมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนด้วย Hurricane Motor ที่เค้นพลังได้ถึง 21,000 รอบต่อนาที ทำให้ตัวรถสามารถทะยานความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 2.74 วินาที ระบบช่วงล่างถุงลม Vehicle Motion Control ช่วยสร้างเสถียรภาพของรถได้อย่างมั่นคง แม้จะเป็นการเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงก็ตาม และระบบเลี้ยวอิสระ 4 ล้อช่วยให้ IM L6 เคลื่อนที่แบบ Crab Walk ได้ รวมไปถึงการกลับรถแบบ 360 องศา เช่นเดียวกันกับหยางหวัง U8 ภายในของรถนั้นมาพร้อมกับจอแสดงผลแบบ Ultra Wide พาดยาวตลอดแนวคอนโซลหน้า มีขนาด 26.3 นิ้ว ซึ่งเป็นการรวมเอาหน้าจอแสดงผลการขับขี่ และหน้าจอกลาง รวมไปถึงหน้าจอเสริมสำหรับผู้ขับขี่ตอนหน้าเข้าไว้ด้วยกัน ด้านการประมวลผลของตัวรถนั้นมาพร้อมกับ IMOS 2.0 ประมวลผลด้วยชิปของ Qualcomm Snapdragon 8295P ขณะที่ระบบช่วยเหลือการขับขี่นั้นมาพร้อมกับชิปของ NVIDIA Orin X ที่ทำงานควบคู่กับ LiDAR ติดตั้งบนหลังคารถ เพื่อรองรับระบบขับขี่อัตโนมัติ City Drive สำหรับ IM L6 นั้นเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรก ๆ ที่ใช้แบตเตอรี่แบบกึ่ง Solid State เช่นเดียวกันกับของ NIO โดยตัวรถนั้นจะเข้ามาเป็นคู่แข่งโดยตรงของทั้ง Tesla Model 3 NIO ET9 และรุ่นอื่น ๆ ที่อยู่ในพิกัดใกล้เคียงกัน ด้วยราคาเริ่มต้น 230,000 หยวน หรือประมาณไม่เกิน 1.2 ล้านบาท วิ่งได้ไกล 700 กิโลเมตรต่อชาร์จ และรุ่นที่เป็นแบตเตอรี่แบบ Solid State ราคาราว 1.7 ล้านบาท วิ่งได้ไกลมากกว่า 1,000 กิโลเมตรต่อชาร์จ เพื่อนๆ คิดว่าน่าสนใจหรือไม่ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ